ขี้มาหมาทุเรศทุเรศ สัตว์ กดแรงที่ก็เจอแต่สมงสเมิร์ฟเนี่ยโอ้ย ไม่เจอสักวันนะมันอีสมงสเมิร์ฟแบบเนี้ย
เสมอ
อุ้ยตอนนี้เจอทอมว่ะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้ยกูต้องมาเจออีประสาทไอ้สัตว์
The cat is on track.
ประสาท หิมะหีหมาหีควย ด่านอะไรก็ไม่รู้ หนอแตด อยากเล่น แอล แอล ว่ะ มึงเล่นเกม ฮีโร่ยูโวเดตเป็นเพื่อนกูหน่อย
ไม่เล่นจ้ะ
มันเป็นเกม ห้าวีห้า มึง แต่ว่าภาพแอบกากนิดนึงนะกูบอกก่อน
อะไร
วีทอมหน้ากีจะมาฆ่าฉันทุกคน แต่ว่าเรารอดนะคะเพราะว่าเราสวยเกิน ทำไมเพื่อนไม่เก็บ เอ็กซ์ พี เลยวะ
Move out and grab the cheese.
ทางเดิน ทางเดินอยู่นี่วะ ไม่ออกห้องอาหารก็ได้วะ กูไม่เข้าใจกับอีพวกที่มันทำอนิเมะทุลุทุเรศทุเรศทำขึ้นมาได้ไงกูอยากรู้
เขาทำมาให้เพื่อคนบางกลุ่มดูโดยเฉพาะอะ
ถึงคือกูอยากรู้ว่าต้องเป็นคนอินอนิเมะต้องไปดูอนิเมะโปยึดกันอ่ะดอก ตลก มึงคิดว่าทุเรศไหมอนิเมะโปกูอยากจะอ้วก อีดอก แล้วคือชีแล้วคืออนิเมะโปกูยังพอทนเอามาทำ spoil กูพอเลยนะ มันสมควรเอาเอาอนิเมะโปมาทำ spoil เห็นได้ไหม
A wedge of cheese has been pushed through.
มึงคิดมึงคิดแบบกูไหม
ไม่น่านะ
มันเห็นได้มึงมึงคิดว่าเอาอนิเมะโปมาทำ spoil มันมันน่าอันนี้ไหม มันน่าชื่นชมไหมกูถามก่อน
A wedge of cheese has been Pushed through. A mouse has been caught.
โอ้ยอีกระโดดเออกระโดดยากชิบหายควาย เราแตด เออแล้วแล้วชีก็อยู่คนระดับกับกู อีสัตว์ กูไม่เอาการ์ดกระโดดมา กูต้องทำอะไร
A mouse has been tied to a rocket.
ฉันควรทำอย่างไร อีสัตว์แมวแม่งละ ใครจะเอาก็เอาค่ะฉันไม่เอา บ๊ายบาย
A mouse has been rescued.
ฉันไปแล้วจะมีที่ดีๆฉันจะไปสมัครงาน โอ๊ยกระตุกจังวะ โทรศัพท์ทำบาปกูจังเลย ชอบจังอีกระตงกระตุกเนี่ย ทำไม อีเวน กระตุกนั่นแหละ เราแตด มึงจะไม่คิดพูดอะไรเหรอ
A wedge of cheese has been pushed through.
ดูคลิปอยู่
มึงคิดคลิปอะไร วิธีโหลดเกมแบบพี่แป้งเหรอ
ใช่
อุ้ย เอ้า กูได้ยาแข็งแรงมา เอาไปทุบแมวดีกว่า
ตบมันเลย
เอาไปทุบแมวดีกว่า อีเมลเจอกู เออ แล้วกูทุบไม่โดนเลย ทุบไม่โดนแล้วก็ดันชีไม่ได้อีก เลิศว่ะ ทุบก็ไม่โดนชีก็ดันไม่ได้
A mouse has been caught.
นี่ค่ะ ช่วยเพื่อนแบบสับๆ
A wedge of cheese has been pushed through.
ช่วยเพื่อนแบบเลิศๆ
A mouse has been caught.
แต่เลิศสุดก็คือเน็ตเรานะคะ
A mouse has been tied to a rocket.
มาซีมาซี มาซีโอ้ยเลิศว่ะ ทำไมฉันถึงเล่นเลิศขนาดนี้ มาซี
There's a crack in the wall.
เธอก็มาสิเธอจะสู้กับฉันหรอ อยู่ไหนวะ อุ้ย skill อันนี้ก็ไม่ได้อัพ skill ระเบิดก็ไม่ได้อัพ เอาไงดี มันจะพังให้กูไหม
หมาล่า
ซื้อค่ะ
อยากกินหมาล่าด้วย
ซื้อค่ะ อุ๊ย อุ๊ย คนพังเร็ว เพื่อนมาช่วยฉันหน่อย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
ไม่หิวได้ไหม
อ้าวทำไมไม่ช่วยเพื่อนล่ะอีสัตว์ เอ้าทำไมเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนน่ะ
Bye-bye, mouse.
เป็นบ้าเหรอไม่ช่วยเพื่อน ทำไมได้ไปหย่อนจังวะ มันไหล มันไหล เลิศว่ะ ตานิสนะนะคะทุกคน บวกมาหนึ่งดาว วนอยู่นี่แหละดอก วนอยู่หนึ่งดาวสองดาวไม่